ทำไมเวลามีปัญหาชอบร้องไห้
ไม่ได้ชอบ
แต่มันเป็น feeling อะ
ทำไมฉันถึงร้องไห้พร่ำเพรื่อนักวะอะไรสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็ไหลตลอดเลยอะแกช่วยฉันหน่อยดิแกเป็นหมอนะเว้ย
ปัญหาของแกมันมาจากโรคภัยไข้เจ็บซะที่ไหนล่ะมันมาจากความรู้สึกชีวิตมีปัญหาปะล่ะ
ไว้ขนหน้าอกเลยเหรอ
จะเป็นแมนเนี่ยอาจจะต้องมีเก๊กส่งหน้าให้ดูเข้มขึ้นบ้าง
นานา โอ้ย พ่อ
ครึ่งจมูกครึ่งปาก
แกอาจจะมีลูกไม่ได้แล้วว่ะ
เพราะ
แกเป็นโรคมดลูกเก่า
อะ มันเก่าได้ด้วยเหรอวะ
โบท็อก
ฮะ
หน้ายังตึงได้มดลูกฟีบๆทำไมจะตึงไม่ได้วะ
ฉันกลับละ
ใครกลับกูก่อน
โอ้ พ่อโอเคไหมอะ
อืมเพราะว่าหน้าฝหวานขึ้น
อ้าว แล้วอีกคนให้ฉี่ตรงไหน
ไม่เอาแล้วนะมันไม่ใช่อ่ะ
พ่อบอกว่าใช่ มันเป็นนวัตกรรม
ดีเลยละพ่อปากพ่อเก็บน้ำไม่ได้แล้วอะ
ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะก็รีบใช้สิวะ
แล้วจะให้ทำยังไง
คนเขาจะท้องเขาทำไงกันล่ะ
แล้วจะไปทำกับใครอ่ะ
นี่เรากำลังจะเสียตัวเหรอเนี่ย เอาหน้าจะได้ไม่เสียเที่ยวไงจะดีเหรอมันอาจจะเพลินก็ได้ยอมเขาตอนนี้ ก็ยอมเขาตอนแต่งงานแล้วมันก็เหมือนกันนะเนาะ นี่กูพูดคนเดียวนะเนี่ย จักรจี อย่าถอดกางเกงอะไม่ถอดได้ไหมอะอย่าซ้ายไปกว่านั้นอย่าซ้ายไปกว่านั้น
ฉัน เองเธอก็รู้ดี ง้อฉันง้อฉันหน่อยนะเตือนหน่อยสิ ขอดีๆเขาแค่เป็นคนสำคัญ
ทำไมแกไม่อยากมีลูก
ฉันมีความรักได้แค่หน่วยเดียวอะ
เนาะ
ก็ถ้าเจอคนที่รักแล้วก็จะรักได้แค่ทีละคนอะแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูกถ้าต้องรักทีเดียวสองคนกลัวทำไม่เป็นว่ะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและกัน
เราขอโทษนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ไม่ด่าเธอหรอก ไม่มีวัน
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดอีเตอร์แอปปะเนี่ยถามจริงถ้าเป็นห่วงตัวถ้ากูมีแฟนจัดไปเลยแบบแรกๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้อีเห็ดเพาะ ถ้าเราจะด่าก็คงด่าประมาณนั้นนะแต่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 นี่เราไม่ได้ด่านะคือสมมุติอะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและกัน